ตอนนี้เราอยู่ในงาน Motor Expo นะครับครั้งที่ 41 แล้วนะครับที่เมืองทองธานีนะเดี๋ยวเราจะพากันไปดูว่า บูธของ Carryboy นะครับวันนี้มีตัวอะไรใหม่ๆบ้างวันนี้เป็นรอบสื่อมวลชนนะนักข่าวเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ search บรรยากาศมาให้ดูไปเดี๋ยวผมพาไปดูบูธ Carryboy กันดีกว่า โอเคตรงนี้นะครับจะเป็นประตูทางออกนะหรือว่าประตูสุดท้ายของฮอนะครับเข้ามาปุ๊บนี่เลี้ยวขวาเลยนะครับ บูธ Carryboy อยู่ทางด้านหลังนี่เองไป ตอนนี้นะครับก็มาถึงบูธของ Carryboy เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทางด้านหลังผมนะฮะจะมีรถด้วยกันทั้งหมด5รุ่นนะครับ5 product ซึ่ง เป็นสาย camper แบบเต็มๆเลยนะปีนี้แบบจัดเต็มมากเลยนะครับตัวแรกนี่ผมมองไกลๆก่อนนะอันนี้คือรถบ้าน motorhome Carryboy ซึ่งคุณหน้าคุณตาอยู่ดีอยู่แล้วนะครับก็จะมีทั้งหน้า Toyota Hilux Champ นะครับมีทั้ง Mitsubishi นะครับขับ4ขับ2อันนี้แล้วแต่นะครับเป็นคอนเซปต์นะครับผมท่านชอบรุ่นไหนเหมาะกับรุ่นไหนก็จัดรุ่นนั้นไปได้นะครับตัวต่อมานี่จะเป็น ตัวเบนซ์นะครับตัวใหม่เลยตัวใหญ่ด้วยนะครับขนาดของเขาเนี่ยมีความยาวเป็นพิเศษนะภายในสวยมากเบาะ2ตัวหน้านี่หมุนได้เลยเหมือนข้างในมีเตียงนอน2ชั้นนะมีระบบไฟมีห้องน้ำนะครับมีห้องครัวครบนะครับอันนี้ไปไหนไปกันเลยนะครับตัวต่อมานะครับด้านหน้าไปก็จะเป็นลักษณะของ slide on นะครับ slide on คืออะไรตัวลูกกระบะของโตโยต้าแชมป์เนี่ยนะฮะข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นลูกกระบะแนวยาวที่ไม่ติดซุ้มล้ออยู่แล้วใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดว่ามีตู้ตัวนี้เสียบเข้าไปปุ๊บใช้ได้เลย ดีไหมแต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับมีขนาดเป็น รถกระบะนะครับ4ประตูนะก็สามารถทำได้แล้วก็ถอดออกแล้วก็มาดัดแปลงเป็นตัว tray นะครับอันนี้ก็ราคาคุยกับเซลล์ได้นะครับว่ายังไงเท่าไหร่แต่คิดว่าไม่แพงนะฮะแล้วตัวตู้เนี่ยยกเข้าไปเรื่องระบบไฟเองนะครับท่านสามารถ custom เองก็ได้นะครับท่านอาจจะมีแบตอยู่แล้วท่านอาจจะมีไอเดียนู่นนี่นั่นนี่ฮะระบบไฟเราก็แยกไปแต่ถ้าเกิดอยากจะให้เราดูแลให้นะครับก็อยู่ที่ 150,000 บาทก็จะมีระบบไฟแบตเตอรี่นะครับโซลาร์เซลล์24 โวลต์อะไรก็แล้วแต่อันนี้คุยได้นะครับตัวต่อมาทางด้านหลังสุดนะครับก็จะเป็น pop top นะครับความพิเศษของ pop top เนี่ยคือมันมีความน่ารักไอ้ตรงหลังคามันเนี่ยมันสามารถยกไฮดรอลิกขึ้นมาเป็นเตียงได้อีกหนึ่งชั้นและด้านล่างเนี่ยท่านก็สามารถทำเป็นเชิงออฟฟิศเป็นโต๊ะอาหารโต๊ะกินข้าวหรืออะไรก็ได้นะครับพอพักเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ยุบตัวลงมาปุ๊บขับออกไปเลยกลับบ้านจบง่ายไหมง่ายเดี๋ยวไปดูกันว่าภาพโดยรวมเนี่ยของเขาเป็นยังไงนะครับตัวนี้ราคาผมมีบอกไปอยู่แล้วนะเดี๋ยวไปดูกันว่าตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับตัวสุดท้ายนะแต่ไม่ท้ายสุดตัวข้างหลังนี้จะเป็น slide in Slide in แตกต่าง slide on ยังไง slide on เนี่ยจะเป็นลักษณะของลูกกระบะเทนะครับแล้วก็เอาตู้มาวาง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น slide in เนี่ยคุณเอาลูกกระบะตัวนั้นน่ะที่เป็นลักษณะ4ประตูเนี่ยเอาตู้เข้าไปวางได้เลย แล้วก็สามารถตั้งกลางแล้วเอารถออกได้เหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไงและทำยังไงบ้างนะครับผมเอาละเดี๋ยวเข้าไปดูบูธข้างในดีกว่านะครับไปครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากพบตัวจริงนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เมืองทองธานีนะครับในงาน Motor Expo ครั้งที่ 41 นะครับเชิญมาดูครับมีคนดูแลนะครับหม่อมพงนะครับเซลเกตนะครับแล้วก็เซลแม็กนะเข้ามาติดต่อได้เลยนี่คุณหน้าคุณตามดีอยู่แล้วนะฮะหรือว่าท่านใดสนใจก็สามารถไปชมในได้ที่ www.carryboy.com นะครับหรือโทรมาที่ 02-752-8585 อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 02-360-7555 เรายินดีให้บริการครับนอกจากรถเหล่านี้แล้วนะเรายังมีรถเรื่องของรถทำเงินนะครับตู้ cargo box นะครับ cool box นะครับเรื่องของ accessory ต่างๆรวมไปถึงรถพยาบาลด้วยแล้วก็รถดัดแปลงพิเศษหลายๆอย่างมากมายนะครับทาง Carryboy นี้จัดให้ได้อยู่แล้วเอาละแล้วมีคลิปอะไรดีๆต่อไปกดติดตามกดหัวใจไว้นะครับบ้านส้มบ้านเหลืองบ้านเขียวบ้านแดงอะไรติดตามให้หมดรับรองไม่พลาดเด็ดขาดนะครับผมโอเคครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
CARRYBOY, the name of quality and design.